ลูกในหัว กำลังจะหมดแล้วกำลังเดี๋ยวจะพาลงจ้ะ โอเค น้องชาย นอนหลับฝันดีน้องชาย thank you so much ขอบใจหลายๆเด้อน้องชาย สวัสดี ทั้ง สามสิบห้า ล้านดวงใจนะคะ ส่วนชื่อหนูก็ตามชื่อช่อง ไปคอมเมนต์ไว้หลังบ้าน ให้แม่ด้วยนะ หนูอ่า หนูเจนนา อ่า เจนน่า เจนนาใช่ไหม เจนน่าหรือเจนนา แอง แองเจิลเมลี่ สวัสดีจ้า ขอบใจลูกในหัวเด้อ ขอบใจลูกในหัว ขอบคุณ ขอบคุณพี่วันละช่องด้วย ยังไม่หลับไม่นอนเนาะ จะห้าทุ่มแล้ว พี่วันละช่อง อย่าเพิ่งนอนนะ กินข้าวเสร็จเดี๋ยวจะขึ้นร้องเพลงเลย มาขอเพลงนะ พี่วันช่องถามจริง ยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับสิทธิศักดิ์ใช่ไหมแองเจิลเมลี่ อืม สวัสดีจันโอเวลี่ ยังไม่ห้าโมงเย็นเลย อ๋อแสดงว่าเหมือนเดิม <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก เมื่อกี้ประวันจะเขียนมา แกบอกว่าไปดูยายไพหน่อยนะ เผื่ออกหัก ก็เลยถามว่า ยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า หรือว่า <laughs> ลุงยุทธ ลุงยุทธ ลุงยุทธอีหยังนั่นสับ อ่า ลุงยุทธสับ สับเลยใช่ไหม ผู้ใดมาใหม่ๆมีช่องไปเม้มหลังบ้านให้เด้อจะเด้อจะได้นำถือ ชื่อยุทธครับ ดู หืม สกล สกลนครครับ อ๋อ อยู่สกลนครใช่ปะเหมือนเดิม อืมค่อยยังชั่วหน่อย นึกว่า ไปซุกซนอะไรอีก happy happy ดีแล้วครับพี่วันละช่อง ชื่อเพราะนะชื่อเนี้ย Angel แปลว่านางฟ้าน่ารัก ขอบคุณทั้ง ยี่สิบเอ็ด ล้านดวงใจแล้วก็ ยี่สิบหก love นะคะเนาะ ก็ อ่า สารพี love ที่ ยี่สิบห้า ขอบคุณนะคะ สารพีขอบคุณหลายๆจ้ะ ไป โบกมือได้เลยจ้ะโบกมือโบกมือสิบห้าลงแล้วจ้ะเอาแค่ครึ่งชั่วโมงกับพ่อนะจ้ะ สารพีเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวให้เราจังหานะสิเนาะ เดี๋ยวมันสิหลุด สวัสดีครับพี่สารพี น้องแองเจล น้องนางฟ้าขอบใจนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆเด้อลุงไล่ขอบคุณหลายๆลุงไล่ มื้อนี้ข่อยก็เห็นเจ้าขึ้นอยู่ลุงไล่แต่ข่อยบ่ได้ไปมื้อนี้ ข่อย ยากยากมื้อนี้ข่อยเลิกงาน ช้ากว่าเวลาตั้งครึ่งชั่วโมงแหม บอกก่อน no comment นะพี่สุ